สวัสดีค่ะนิสิตเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีการในการลงโปรแกรมเพื่อที่จะใช้ในการดูสไลด์ที่เรียกว่า slide viewer นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ตอนที่เราจะลงโปรแกรมให้เราเข้า วี พี เอ็น นะคะ เชื่อมต่อ วี พี เอ็น นะคะ ก็ป้อน username password ที่เป็นส่วนที่เป็น ซี ยู next ของเรานะคะ คราวนี้เมื่อเราป้อนเสร็จแล้วมันก็จะเชื่อมต่อกับ วี พี เอ็น ของจุฬานะคะ ซึ่งจะสอดคล้องกับเวลาที่เราจะลงโปรแกรมจากภายนอกได้นะคะ ต่อไปนะ เราก็มาที่รูปแว่นขยายที่มุมซ้ายด้านล่างนะคะ จะมีรูปแว่นขยายนะ จากนั้นเนี่ยให้นิสิต search คำว่า slide viewer นะ คราวนี้เมื่อ slide viewer มันขึ้นมาแล้ว อ่า เราก็เลือกตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเปิดตัวโปรแกรมนะ รอก่อนนะคะ พอเรากดแล้วเราก็รอนะ หรือจะมากดที่ Open ก็ได้ แล้วก็รอสักพักหนึ่งอ่านะคะอ่า เมื่อโปรแกรมเปิดขึ้นมานะ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือโปรแกรม slide viewer ที่เราจะใช้ในการดูสไลด์ ทำตามขั้นตอนอย่างนี้นะคะ คือกดที่ next อ่า ก็คือว่า อืม งั้นเดี๋ยวลองออนไลน์ดูนะคะ อ่า คราวนี้เรากดเลือกเป็นออนไลน์เนาะ แล้วเราก็มา I accept ที่นี่นะคะ แล้วก็กด continue คราวนี้ก็คือให้นิสิตอ่ะเข้ามากรอกประวัติตัวเองในนี้นะคะ อาจจะแบบใส่ อ่า ก็เป็นจุฬาลงกรณ์นะคะ อยู่ภาควิชาอะไรเนาะ ในที่นี้นะคะ ก็ป้อนข้อมูลส่วนตัวของตัวเองเนาะ แล้วก็กด continue ค่ะ คราวนี้ถ้าลงเสร็จแล้วก็กด finish นะคะ แล้วก็มาเลือกว่าเราจะสร้างโฟลเดอร์ชื่ออะไรนะคะ ก็กด next ไปนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็กด install คราวนี้เครื่องมันก็จะรันไปเรื่อยๆละอ่า เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ finish ได้เลยนะคะ คราวนี้เมื่อเรา finish เนี่ย โปรแกรมตัวที่เป็นสัญลักษณ์ เอส วี กับ user guide เนี่ย มันก็จะขึ้นมาที่หน้า desktop ของเรานะคะ จากนั้นให้นิสิตทำในขั้นตอนต่อไปนะคะ โดยการที่ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อ วี พี เอ็น ให้ต่อ วี พี เอ็น เสร็จแล้วให้ไปที่รูปแว่นขยายนะคะ แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า credential นะคะ อ่า เดี๋ยวอาจารย์พิมพ์นะ credential เนี่ยนะคะ credential manager นะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ ให้มาเลือกที่ Windows Credential นะคะ เสร็จแล้วให้มาที่ add a Windows Credential ถ้าเรากด add ไปที่นี่นะคะ เขาจะถามรหัสนะ ที่เป็น user ของจุฬาเราก็คือ หนึ่งหกหนึ่ง จุดสองร้อย จุดสามห้า จุดแปดเจ็ด คราวนี้ username ของนิสิตก็คือ user ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะ ตรงนี้ก็คือ user user ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปที่โอเค อ่า คราวนี้เมื่อเรากดโอเคเสร็จ นิสิตจะเห็นว่าตรงนี้มันมีสัญลักษณ์ที่เพิ่มขึ้นมาเนาะนะคะ จากนั้นวิธีการต่อไปก็คือ เราก็จะไปเชื่อมต่อแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็จะขึ้นมาแล้วว่าเราทำถึงขั้นตอนไหน เสร็จแล้วเมื่อเราเชื่อมต่อกับ วี พี เอ็น นะคะ ให้ไปที่ อ่า ตรงนี้ก็คือเราปิดก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่รูปแว่นขยายเหมือนเดิมนะคะ นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า run นะ run ให้เราเปิดที่ run นะคะ คราวนี้พอเปิดที่ run เห็นไหมคะ มันจะเข้าที่เซิร์ฟเวอร์ของจุฬา ให้เรากดโอเค แล้วก็มาเลือกที่ ไดดี เห็นไหมคะ ตอนนี้เราสามารถเข้าที่ไดดีแล้วนะคะ นะ คราวนี้เมื่อเราเข้าที่ไดดีนะคะ อ่า นิสิตก็เปิดขึ้นมาจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราเข้าไปในวิชา vet dev ได้แล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วยังไม่เสร็จทีเดียว ให้กลับมาที่บริเวณไดดีใหม่อีกที ให้นิสิต อ่ากลับมาที่ไดดีนะคะ คลิกเมาส์ขวาที่นี่ค่ะ เสร็จแล้วให้ไปที่ Map Network Drive เนี่ยนะคะ แล้วก็เลือกนะ เราต้องเป็น Drive Z เนาะ ประมาณนี้นะคะ นะ แล้วก็กด finish นะ แล้วก็กด finish หลังจากนั้นก็จะเข้าต่อได้เลยนะคะ นะ คืออันเนี้ยมันด้วยความที่อาจารย์อะจะเป็น username password อีกอันหนึ่งกับของพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะทำตรงเนี้ยต่อให้ไม่ได้นะ เมื่อมันล็อกจนเสร็จแล้วเธอกด finish นะ เท่านั้นเองนะคะ เราก็จะเข้าโปรแกรมได้ นะอ่าเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตย้อนกลับไปในส่วนของอาจารย์เองนะ อ่าคราวนี้ พอเราทำเสร็จนะคะไดแซก็จะขึ้นเนี่ยนะคะ ไดแซจะขึ้นวิธีการก็จะเข้ามาที่ Image Slide ค่ะ เข้ามาที่ ซี ยู Vet แล้วก็มาเลือกที่ Vet Development Anatomy เนี่ยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเข้ามาดูสไลด์ได้แล้วนะคะนะ แต่จะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์มันขึ้นแปลกๆ วิธีการต่อมาก็คือให้เราปิดอันนี้ก่อน แล้วก็ไปที่สัญลักษณ์ slide viewer อะค่ะ นิสิตก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะ ให้รอโปรแกรมมัน response จนหมดแล้ว เราไปที่ local computer ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้นิสิตทุกคนจะมีไดแซขึ้นมาแล้ว แล้วก็สามารถที่จะ เลือกดูได้เลยนะ สมมุติว่าเข้ามาที่ vet dev แล้วนะคะ เราอยากจะดูตัวอ่อนของไก่นะ เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะ เออเราก็จะเข้ามาดูสไลด์ได้ละ นะคะ ก็หวังว่านิสิตทุกคนจะสามารถลงโปรแกรมได้นะคะ นะเนี่ยค่ะ นี่คือโปรแกรมดูสไลด์ นะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ หวังว่าทุกคนจะ มีความสุข กับปีใหม่ที่จะมาถึงนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ